สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ ช่วงนี้พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ วันนี้นะคะ เราไปฟังเรื่องราวของชายผู้หนึ่งค่ะ ชายผู้นี้นะคะ เขาหวังแสวงหาความสุขใส่ตน บนความทุกข์ของผู้อื่น สิ่งนั้นนะคะมันจะเป็นกรรมอย่างมากนะคะน้องๆการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น แสวงหาความสุขใส่ตน โดยทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน จะมีผลกรรม ที่ลงตัวอย่างไรบ้าง ลองฟังเรื่องราวของชายผู้นี้ดูนะคะ ในตลาดหนองผักโขม ก็มีร้านขายข้าวสารอาหารแห้งที่ขายดีที่สุด จากเดิม ก็จะมีเพียงคูหาเดียว บัดนี้ ได้ขยายเพิ่มออกไปอีก สุวัฒน์ ชายร่างใหญ่ผิวคล้ำ ผมหยักศก ก็คือเจ้าของร้าน แม้ว่าหน้าตาค่อนไปทางตัวร้ายในหนังไทย แต่เขาก็มีเมียสวย รูปร่างอ่อนแอน บางคนพูดว่า สุวัฒน์ได้กาญจนาเป็นเมีย เพราะว่าเงินอย่างเดียว แต่ไม่ว่าใครจะนินทาว่าร้ายยังไงก็ตาม ทั้งสอง ก็ได้ครองคู่กัน จนกระทั่งมีลูกชายหญิงอย่างละคน ลูกผู้หญิง มีชื่อว่ามาลิน อายุสิบห้าปี สะพรั่งด้วยวัยแรกแย้ม วันๆก็จะวุ่นอยู่กับการแต่งตัว ไม่ค่อยสนใจจะช่วยงานในร้าน ต่างจากสนธิ ลูกชายที่เป็นคนน้อง ก็จะตื่นมาเปิดร้านแต่เช้า แล้วก็จะไปดูแลคุณย่าสวัสดิ์ที่บ้าน สน เอาข้าวกับกุ้งอบวุ้นเส้นน่ะไปให้ย่ากินด้วยนะ อ๋อแล้วอย่าลืมหมูสะเต๊ะล่ะ พ่อน่ะจัดใส่ถุงเอาไว้ให้แล้ว สุวัฒน์ได้ตะโกนบอกลูกชายผู้มีเรือนร่างอ้วนเกินเด็กวัยเดียวกัน ขณะที่กำลังยกไอศกรีมแทะกินอย่างอร็ดอร่อย เมื่อได้ยินเสียงพ่อ ก็รีบทิ้งของโปรดลงกับพื้นโดยเร็ว กลัวว่าจะถูกดุ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก ครับพ่อ เดี๋ยวสนจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ผวาไปที่ถุงกับข้าว ที่วางเอาไว้บนม้านั่งหน้าร้าน กาญจนา ได้มองลูกด้วยความเวทนา สงสารต่อรูปร่างที่พอกไปด้วยไขมันส่วนเกิน แล้วมันก็กลายเป็นแหล่งรวมโรค ถ้าไม่พาลูกไปตรวจสุขภาพ ก็คงจะไม่รู้ ว่าเวลานี้ สนธิ มีโรคร้ายแฝงเอาไว้ สาเหตุก็มาจากการกินไม่ยั้ง โดยเฉพาะของหวานมันแล้วก็มีคอเลสเตอรอลสูง ระยะสามเดือนมานี้ สนธิจะต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง เมื่อพาไปตรวจ ก็พบโรคที่รักษายาก เดี๋ยวเป็นโน่นเดี๋ยวเป็นนี่อยู่เรื่อย กาญจนาทุกข์ใจจนนอนไม่หลับ ร่างกายจึงซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด เธอจึงเข้มงวดกับอาหารการกินของลูกชาย เพราะกลัวว่าจะจากไปก่อนวัยอันควร สน อย่ากินข้าวกับยายนะ ถ้าแม่รู้จะตีให้หนักเชียวแหละ หญิงวัยกลางคนขู่บุตรชาย เพราะกลัวว่าจะแอบไปกินอาหารที่มากไปด้วยไขมัน สนธิ ได้หันมามองผู้ให้กำเนิด ที่มีเรือนร่างผอมบาง เห็นว่ากำลังจับจ้องเขาด้วยสายตาเข้มดุ ครับแม่ไม่กินหรอกนะ ดีที่รู้น่ะ แล้วนี่ยายลินไปไหนล่ะแม่ไม่เห็นเลยนะ จะให้ช่วยมาดูหน้าร้านสักหน่อย เดี๋ยวน่าจะมีคนมากู้เงิน แม่น่ะจะช่วยพ่อแกร่างสัญญา กาญจนาถามหามาลินบุตรสาวคนโต ด้วยความกังวล เพราะว่าตั้งแต่เช้า ยังไม่เห็นหน้ามาลินเลย ปล่อยให้เธอแล้วก็สามีรวมถึงสนธิ ทำงานง่วนจนแทบจะหมดแรง เพราะมีชาวบ้านมาซื้อของทั้งเงินสดแล้วก็เงินเชื่อ ใครก็ตาม ที่ได้ค้างเงินเอาไว้ สุวัฒน์ ก็จะคิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ ใครก็ตามที่มาเอาของที่ร้านนี้ ก็จะต้องเอาเงินมาชำระโดยเร็ว เพราะกลัวว่าดอกเบี้ย ในอัตรามหาโหด เรื่องนี้ ใครๆก็จะรู้ว่าสุวัฒน์ เป็นพวกค้าดอก จะเอากำไรทุกทางเพื่อให้เงินงอกเงยเพิ่มพูนขึ้น แล้วก็ไม่สนใจ ว่าจะทำให้ใครเดือดร้อนเพราะเธอกลัวอารมณ์โกรธที่รุนแรงของสามี ซึ่งเคยเจอมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ตอนที่เพิ่งแต่งงานอยู่ด้วยกันใหม่ๆ แต่เหตุการณ์ในวันนั้น เธอยังจำได้ไม่เคยลืม เหมือนมันเพิ่งเกิดมาเมื่อวานนี้ วันนั้น ได้มีชาวนาคนหนึ่ง มาขอกู้เงินไปรักษาเมีย โดยเอาที่นามาค้ำประกัน แล้วก็รับปากว่า ไม่เกินสามเดือน จะเอาทั้งต้นและดอกมาคืน แต่เมื่อครบกำหนด ที่จะต้องมาไถ่โฉนดคืน เขาก็กลับมา พร้อมกับมือเปล่าทั้งสองข้าง เห็นใจผมด้วยเถอะครับ มันแล้งซะจนปลูกข้าวไม่ได้เลย ผมน่ะมาขอผลัดหนี้ไปก่อน ปีหน้าน่ะผมถึงจะมาไถ่คืน ชาวนาร่างผอมเกร็ง สวมใส่เสื้อสีดำเก่ามอซอ มีรอยปะชุนบางแห่ง ได้บ่งบอกถึงความยากไร้จนแทบไม่มีผ้าผ่อนห่อหุ้มกาย สองมือหยาบกร้านแข็งจนเป็นไต ยกขึ้นไหว้ชายผู้มีอายุอ่อนกว่าตัวเองถึงหนึ่งรอบ แต่ทว่าสุวัฒน์ไม่แยแสเลยแม้แต่น้อย ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกจะเอาเงินมาใช้เมื่อไหร่ แต่แกน่ะเป็นคนผิดสัญญาเอง ทั้งที่เขียนเอาไว้ว่าจะต้องชำระ ทั้งต้นแล้วก็ดอกภายในวันที่กำหนด แต่แกทำไม่ได้ นั่นก็เท่ากับว่า แกต้องให้ฉันยึดที่นาของแก ไม่เพียงแต่ชาวนาผู้นั้นจะตกใจกาญจนาเช่นกัน เธอได้ถลันไปจับแขนของสามีเอาไว้แน่น ใบหน้าสวยส่ายไปมา พี่วัดพี่วัดอย่าล้อเล่นสิจ๊ะ น้าเขาหน้าซีดหมดแล้วนะ เธอพยายามที่จะช่วยชาวนาผู้น่าสงสารผู้นั้นเต็มที่ ด้วยหวังว่า สุวัฒน์ จะโอนอ่อนผ่อนตาม แต่มันไร้ประโยชน์ คนที่มีนิสัยเห็นแก่ได้ กลับหันมาจ้องหน้าเธอด้วยดวงตาลุกโชน เธอเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก แล้วมันเรื่องอะไรของเธอถึงมาแส่อย่างเงี้ยอย่าให้ฉันโมโหนะเข้าไปดูลูกได้แล้ว น้ำตาของกาญจนาจะไหลออกมาเสียให้ได้ เมื่อเธอถูกผัวใช้คำพูดหยาบคายกับเธอ เธอรู้ว่า อยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว ทางที่ดี จะต้องหลบหนีเข้าไปหลังร้าน ซึ่งมีห้องนอนของเธอแล้วก็ลูก ในขณะที่โอบกอดลูกทั้งสองเอาไว้ แต่ได้ยินเสียงร้องอ้อนวอนของชาวนา ไม่ให้สุวัฒน์ยึดที่ทำมาหากิน แต่มันก็เปล่าประโยชน์ คนหน้าเลือดไม่ยอมเสียประโยชน์แม้แต่นิดเดียว เท่าแก่ เท่าแก่ยึดที่นาของผมไปแล้วน่ะ จะให้ผมไปอยู่ที่ไหน ผมจะเอาอะไรกินล่ะ นั่นมันเรื่องของแก แต่ฉันไม่ยอมเสียเงินฟรีๆแน่ กลับไปแล้วก็เก็บของออกจากที่นั่นเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันจะเอาตำรวจไปไล่ ชาวนาผู้นั้น ร้องไห้สะอึกสะอื้น ก่อนที่จะตอบกลับมาว่า เอาเลย อยากได้นะก็เอาไป แต่ฉันจะขอสาปแช่งแกนะ ขออย่าให้แกมีความสุข ขอให้แกพบแต่ความชิบหายวายวอด ครอบครัวของแกน่ะ ฉันขอสาปแช่ง ให้มีแต่ความทุกข์ทรมานเหมือนตายทั้งเป็น จำเอาไว้นะ ชาวนาผู้นั้น ได้ส่งเสียงสาปแช่ง ด้วยความชิงชังสุดขีด สุวัฒน์ แทบจะคลั่งด้วยความโกรธตะโกนไล่ด้วยเสียงดังสุดขีด ไปไอ้บ้าออกไปเดี๋ยวนี้ กาญจนา จึงได้กลายเป็นคนเก็บกดตั้งแต่บัดนั้น เธอไม่กล้าหือกับสามี เขาใช้ให้ทำอะไรก็ทำ ไม่เคยปริปากบ่น ได้ปล่อยให้สุวัฒน์เป็นผู้นำชีวิต แม้เขาจะได้ชื่อว่าเป็นนายทุนหน้าเลือด แต่เมื่อมีงานบุญงานกุศลที่ไหน สุวัฒน์ กลับให้ความช่วยเหลือเต็มที่ โดยเฉพาะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา พ่อสุวัฒน์ ป้าขอให้พ่อน่ะเป็นกรรมการพระป่าจะได้ไหมล่ะ วัดที่บ้านน้องชายน่ะ กำลังเปลี่ยนหลังคาศาลาแต่ไม่มีทุนทรัพย์น่ะ แม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดเดียวกัน เข้ามาหาสุวัฒน์ พร้อมกับบอกบุญด้วยใบหน้าหวั่นๆเพราะไม่แน่ใจ ว่าสุวัฒน์จะให้ความร่วมมือ แต่ก็เสี่ยงดู หลังจากได้ยินคนเขาพูดกัน ว่าสุวัฒน์ชอบทำบุญ แต่แม่ค้า ก็ไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง ได้สิป้า แต่ผมไม่ขอเป็นกรรมการหรอกนะ เป็นรองประธานเลย ใส่เงินให้มากหน่อย ทางวัดจะได้เงินเยอะๆส่วนลูกกับเมียน่ะก็ให้ชื่อเป็นกรรมการร่วมก็แล้วกัน ใครก็ตามที่มาขอให้ช่วยในเรื่องของการทำบุญสุวัฒน์ไม่เคยเกี่ยง บางครั้ง เมื่อเขาขับรถผ่านวัดต่างๆ ที่เห็นสภาพชำรุดทรุดโทรม เขาก็จะแวะเข้าไปถวายเงินหรือว่าข้าวของที่พอจะช่วยได้ แม้ว่าสุวัฒน์ จะทำตัวเป็นนายทุนหน้าเลือดขูดรีดเงินจากผู้ที่มาขอความช่วยเหลือ แต่กับลูกเมียแล้วก็แม่ของเขา เขาให้เต็มที่ไม่ว่าใครอยากได้อะไร จะสมหวังทุกอย่าง แม่ของเขา เขาก็จะเลี้ยงดูอย่างดีมีกินมีใช้ไม่เคยขัดสน วันหนึ่ง มาลินลูกสาวคนโต ก็ได้แต่งตัวตามสไตล์วัยรุ่นสมัยใหม่ คือแต่งหน้าจัดจ้าน สวมเสื้อยืดรัดติ้วเน้นสัดส่วนให้โดดเด่น สวมกางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ พ่อ มองอย่างไม่ชอบใจนัก ลินจะไปไหนล่ะ นี่มันก็ค่ำมืดแล้วนะ แต่งตัวก็น่าเกลียด เข้าบ้านนอนเดี๋ยวนี้เลย สุวัฒน์ไม่ยอมให้ลูกสาวออกจากบ้านในยามค่ำคืน กลัวว่าจะถูกลวนลามจากผู้ชาย แม้ว่าคนในละแวกนี้ จะรู้จักครอบครัวของเขาดีแต่เรื่องแบบนี้ชะล่าใจไม่ได้ พวกผู้ชายเวลาขาดสติ ก็จะไม่สนใจสิ่งใดทั้งนั้น ขอให้มันสมความปรารถนาก็พอ แต่ทว่ามาลิน กลับไม่ทำตาม หน้าสวยงอง้ำ น้ำตาคลอ ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ พ่อน่ะอย่างนี้ทุกทีเลยนะ ลินไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนเลยอยู่แต่บ้านอย่างเนี้ยลินเบื่อเบื่อเบื่อพ่อรู้ไหมล่ะ สาวน้อยได้กรีดเสียงออกมาอย่างคนเก็บกด สุวัฒน์ตกใจไม่น้อย เขาคิดไม่ถึงว่าลูกสาวจะแสดงฤทธิเดชได้ถึงขนาดนี้ ปกติจะเป็นคนเงียบเรียบร้อย แต่ทว่าครั้งนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นไปได้ ลินลูกเป็นอะไร ทำไมถึงร้องอย่างกับคนบ้าเนี่ย ก็พ่อนั่นแหละ กำลังทำให้ลินเป็นบ้าปล่อยลินบ้างเถอะลินไม่ได้ทำอะไรเสียหาย แค่จะไปดูหนังที่บ้านทุ่งอ่ะไม่เกินสี่ทุ่มก็จะกลับแล้ว คราวนี้สุวัฒน์ผงะ ไม่คิดว่าลูกสาวจะกล้าไปเที่ยวไกลจากหมู่บ้านของตน ความเป็นห่วงเกิดขึ้น จับบ่าบอบบางของลูกสาวเอาไว้ แล้วก็ปรามด้วยความเป็นห่วง ลูกพ่อ มันไกลขนาดนั้น พ่อไม่ให้หนูไปนะ ไม่ได้ ลินนัดกับเพื่อนแล้วเราจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปกันสามคัน พ่อให้ลินไปเถอะนะ สาวน้อย อ้อนพ่อด้วยเสียงสั่นๆอีกครั้ง สุวัฒน์ลอบถอนใจออกมาอย่างท้อใจ แต่ก็ไม่อาจจะขัดขวางความต้องการของลูกได้ จึงพยักหน้าอย่างช้าๆ ก็ได้ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณจ้ะพ่อ มาลินกระโดดตัวปลิวออกไปหาเพื่อนที่รออยู่หน้าร้าน เพียงครู่เดียว ก็ขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง แล้วก็พากันหายลับไปในความมืด สุวัฒน์ได้แต่มองตามด้วยความเป็นห่วง กาญจนา รู้ดี ว่าเขากลัวลูกจะได้รับอันตราย ซึ่งความรู้สึกนั้นมันก็ไม่ต่างจากเธอเลย ได้แต่ยกมือขึ้นไหว้รอบตัว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองลูกด้วย เมื่อได้เวลาเกือบสี่ทุ่ม มาลินก็ชวนเพื่อนกลับบ้าน แต่ก็มีบางคนยังติดลมเพราะว่าหนังกำลังสนุกจึงขออยู่ต่อ มาลินจึงกลับบ้านมาพร้อมกับเพื่อนผู้หญิงตัวอ้วนผิวดำ ระหว่างที่กำลังจะขึ้นรถเด็กสาวทั้งสองไม่รู้เลยว่ากำลังตกอยู่ในสายตาของผู้ชายกลุ่มหนึ่ง เฮ้ย นั่นมันลูกไอ้สุวัฒน์นายทุนหน้าเลือดนี่หว่า ข้าจำได้เว้ย เมื่อก่อนน่ะพ่อข้าเคยไปกู้เงิน มันคิดดอกเบี้ยแพงมาก แล้วพ่อของผู้หญิงคนนี้นะ มันทำให้พ่อของข้าน่ะ เสียใจจนกินยาตาย ทายาทคนหนึ่งของผู้ที่ถูกสุวัฒน์ขูดรีดคำรามออกมาด้วยความแค้นเคือง เพื่อนๆที่อยู่ในวัยคะนองจำนวนสามคน ที่กำลังกระดกเหล้า ต่างพากันมองเป็นตาเดียว สายตาหื่นกาม ได้ฉายประกายวับ เมื่อเห็นขาขาวๆของมาลิน เฮ้ยแล้วเอกจะทำยังไงต่อไปวะไอ้จืด เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งถามขึ้นหลังจากสำรวจดูเรือนร่างสาวน้อย ด้วยความปรารถนาในตัณหาอย่างแรงกล้า นายจืดได้แค่นหัวเราะออกมาเบาๆ ปากเบะเหยียด ความชิงชังที่ปรากฏในสายตาคู่นั้น บ่งบอกออกมาอย่างชัดเจน ก็ในเมื่อพ่อของมันทำร้ายครอบครัวของข้าถึงขนาดนี้ จะปล่อยมันเอาไว้ทำไม เร็ว ตามมันไป แผนชั่วร้ายได้ถูกกำหนดขึ้นอย่างคร่าวๆ และพวกมัน ต่างก็พากันติดตามสองสาวน้อย ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นำหน้าไปโดยกระชั้นชิด เมื่อแซงทัน ก็ได้จอดรถขวางทาง เพื่อนของมาลินเบรกจนตัวโก่งแต่รถเสียหลัก ล้อด้านหน้าปัด แล้วก็ล้มลงทันที ว้ายอ้วนโอ๊ยเจ็บ มาลินร้องสุดเสียง เมื่อเข่ากระแทกลงกับพื้นถนนขรุขระอย่างจัง เลือดพุ่งกระฉูดออกมาจนเปื้อน แต่พยายามยันกายลุกขึ้น ส่วนอ้วน ก็ถูกรถมอเตอร์ไซค์ทับขาเอาไว้ ไม่สามารถลุกด้วยตัวเองได้ โอ๊ยลินช่วยเอารถออกจากตัวฉันทีสิไอ้บ้าพวกนี้มันแกล้งกันชัดๆยังทันที่สองสาวน้อยจะทำอะไรต่อไป ชายวัยรุ่นทั้งสี่ก็ด่าหน้าเข้ามา ได้รู้ทันที ว่าอันตรายกำลังจะเกิดขึ้น อ้วนอ้วนลุกเร็วเข้า พวกนี้คงคิดไม่ดีกับเราเร็วสิ สองมือเล็กๆเขย่าแล้วก็ดึงเพื่อนให้ลุกขึ้น แต่มันก็ช้ากว่าชายทั้งสี่ ที่ล้อมเข้ามาแล้ว พร้อมกับเสียงหัวเราะดังๆซึ่งมันได้สร้างความหวาดหวั่นให้แก่สองสาวไม่น้อย ความรู้สึกในเวลานั้น ไม่สามารถบอกได้ ว่าพวกมันต้องการอะไร จะรีบร้อนไปไหนละจ๊ะน้องสาวคนสวย นายจืดได้ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆอ้วนได้สะบัดหน้าอวบอูมโดยเร็ว ขณะที่มาลินเคลื่อนตัวแอบด้านหลังของเพื่อนด้วยความกลัว เพราะรู้แล้ว ว่าพวกมันคงไม่มาดีแน่ วูบหนึ่ง ก็ฉุกคิดถึงความห่วงใยของพ่อ เธอไม่น่าดื้อออกมาเที่ยวเลย ใครสวย เชอะฉันไม่ได้ว่าเธอสวยนี่เยอ้วนโน่นสาวน้อยหน้าหวานคนนั้นต่างหากพวกเรามีเรื่องอยากคุยด้วยมานี่ พวกมันได้กรูเข้าไปกระชากร่างบอบบางของมาลินเต็มแรง จนตัวปลิวแล้วก็ล้มลงที่กองหญ้า เด็กสาวกรีดร้องด้วยความกลัว แต่พวกเดรัจฉานเอามืออุดปากเอาไว้ ไม่ให้เปล่งเสียงร้องออกมาได้อีก อย่าทำอะไรฉันนะ เพื่อนร่างอ้วนพยายามที่จะตรงเข้าไปช่วยเหลือมารินให้รอดพ้นจากพยันตราย แต่ก็ถูกถีบกระเด็นออกมาล้มฟุบลงไปนอกถนน พวกใจร้ายไม่แยแสอ้วนเพราะเธอไม่สวย อีกทั้งรูปร่างที่พอกพูนไปด้วยไขมันหาความงามไม่ได้เลย และนางอ้วนนี่ล่ะจะเอายังไง ก็ลากมันเข้าป่าแล้วก็มัดมือมัดเท้ามันซะอย่าลืมมัดปากมันด้วยล่ะ สิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิตของมาลินได้เกิดขึ้น เมื่อร่างบอบบางได้ถูกลากเข้าข้างทาง ผู้ชายทั้งสี่ ผลัดกันรุมโทรมจนสลบคาที่ กว่าคนจะเข้ามาช่วยเหลือ เธอก็ย่อยยับไม่มีชิ้นดี ทุกคน รับรู้ความอัปยศอดสูโดยทั่วหน้า ต่างพากันเอาไปพูดต่ออย่างคะนองปาก สุวัฒน์ เสียใจจนแทบบ้า เมื่อเขาเห็นสภาพของลูกสาว ที่หวาดกลัว เลื่อนลอยแล้วก็มีอาการทางประสาท ต้องส่งไปรักษาโดยด่วน ทำไม ทำไมเรื่องบ้าๆอย่างนี้มันถึงเกิดกับเรากัน เราได้ทำอะไรผิด ทำไมสวรรค์ถึงกลั่นแกล้งพี่ได้ถึงขนาดนี้ พี่น่ะอับอายชาวบ้านจะแย่อยู่แล้วนะ สุวัฒน์ ได้ร่ำร้องด้วยความเสียใจ มือทั้งสองข้าง กำหมัดแน่น กาญจนา เข้าไปปลอบให้คลายจากความเศร้าโศกเสียใจจากความทุกข์ พี่วัด เรื่องแบบนี้ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอกนะ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว เราคงต้องพยายามหาทางแก้ไข เราจะต้องเป็นหลักให้ลูกนะพี่ ในขณะที่กำลังปรับทุกข์ เกี่ยวกับเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้น เสียงของสนธิบุตรชายคนเล็ก ก็ร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด ทั้งสองปราดเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วง ภาพที่เห็นก็คือ สนธิ ได้นอนดิ้น มือทั้งสองข้าง ประสานกันเอาไว้ที่หน้าอก และสิ่งที่ทำให้ตระหนกตกใจที่สุดก็คือ ปากที่อ้าพงาบพงาบ เหมือนคนที่หายใจไม่ออก สนธิลูกเป็นอะไรไป การดูลูกนะ พี่จะเอารถออกเดี๋ยวนี้ ทั้งสองตกใจต่ออาการแปลกๆของบุตรชาย จึงช่วยกันพาส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว เมื่อสนธิถึงมือหมอ ผลการตรวจออกมา ว่าเด็กชายเป็นโรคหัวใจ คราวนี้ สุวัฒน์มีอาการเหมือนคนสติแตก ตะโกนก้องสุดเสียง เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของข้าวะเนี่ย ทำไมโชคชะตามันถึงได้กลั่นแกล้งกันถึงขนาดนี้ ในชีวิตข้าไม่เคยเข็นฆ่าหรือว่าทำร้ายให้ใครได้เจ็บ ก้อนสะอึก มันได้จุกอยู่ที่คอของสุวัฒน์ จนเขาพูดต่อออกมาไม่ได้ รอเพียงชั่วครู่ เขาจึงค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา กาญจนาสุดกายนั่งลงข้างๆ กุมมือของผัวเอาไว้ ด้วยความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ต่อเรื่องร้ายที่ถาโถมเข้ามา เหมือนจ้องจะกระทืบซ้ำให้ย่อยยับ ฉันน่ะ เลี้ยงดูแม่อย่างดี ลูกก็เหมือนกัน ไม่เคยให้ลำบาก ต้องการอะไรก็ได้ บุญฉันก็ทำไม่ขาด ใครมาบอกบุญ ฉันยินดีช่วยเหลือเต็มที่ คนที่เดือดร้อน ไม่มีกินไม่มีเงินใช้ ฉันก็ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ แล้วทำไม ฉันถึงพบกับเรื่องร้ายๆเช่นนี้ พี่วัดพี่วัดเบาๆก็ได้จ้ะ ไม่อายแล้ว ในเมื่อพี่เป็นคนใจบุญขนาดนี้พี่ยังถูกโชคชะตาเล่นงานจนแทบจะบ้าตายอยู่แล้ว ลูกสาวเราถูกรุมโทรมจากผู้ชายใจสัตว์ ลูกชายของเราก็มีสารพัดโรค พี่พี่ก่อกรรมสร้างเวรเอาไว้กับใครที่ไหน ทำไมเราถึงต้องเป็นแบบนี้ด้วยตอบพี่สิ สุวัฒน์ ได้ร้องโฮด้วยความเสียใจ กาญจนา ได้แต่ถอนใจ บัดนี้ เธอรู้ดี ว่าทำไมชีวิตครอบครัวของเธอ ถึงพบแต่ความทุกข์ นั่นเป็นเพราะว่า สุวัฒน์ ได้เอารัดเอาเปรียบผู้คน และคนพวกนั้น ได้สาปแช่งครอบครัวของสุวัฒน์ให้มีอันเป็นไป เธอไม่รู้เลยว่า ต่อจากนี้ไป จะมีเรื่องร้ายๆอะไร เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธออีก น้องๆเห็นไหมคะว่า ความดีกับความชั่วนะคะ มันมีผลที่ต่างกันนะคะ
โลกนี้ไม่มีอะไรเหนือกรรมทุกข์หรือสุขคอยชักนำเป็นเพราะกรรมที่ก่อไว้ นาทีกรรมสมังพลังแน่ใจ ไม่มีอิทธิพลใดใหญ่กว่ากรรมที่ทำที่ก่อ ทำชั่วทำดีทำได้ไม่มีรีรอครั้นทำเสร็จสิ้นแล้วหนออำนาจกรรมรอบังคับเรา
ค่ะละชั่วนะคะก็จะต้องทำดีใครทำดีก็จะต้องละเว้นในสิ่งที่ชั่วด้วยนะคะ เพราะว่าความดีกับความชั่วนั้นไม่สามารถที่จะหักลบกันได้เลยนะคะน้องๆ
ไร้คุณธรรมมืดกว่าธรรมในโคดเขา
ค่ะฝากไว้นะคะสำหรับนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะก็คิดว่าคงจะสร้างแง่คิดที่ดีในเรื่องบาปบุญคุณโทษให้กับน้องๆเยาวชนที่น่ารักของเราอย่างแน่นอน
ไม่
วันนี้นิทานกฎแห่งกรรมก็ต้องลาคุณผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ตกต่ำถลำลงเต็มที่ว่าบุญบาปไม่มีแม้ เพียงแค่เงา กรรมยังไม่ มาส่งผล ก็หลงตน ทำแล้วทำเล่า พอหมดบุญเก่า ก็ถึงคราวเป็นไป สร้างกรรมดีนี่แหละนะบันดาลดล ถึงได้เกิดมาเป็นคนด้วยกุศลที่ก่อไว้ บ้างเรื่องอำนาจและวาสนา บ้างต้อยต่ำแต่เกิดมา ถ้าเป็น ไฉน มหา บุรุษ พระพุทธองค์เห็นจริงจึงได้ชี้ลงตรงกรรมจำแนกไว้ บาปบุญเก่าที่เราเคยก่อตั้งกับกันมารอนั่นแหละเนาะใช่อื่นไกล เหตุฉะนั้น ท่านจึงเน้น ให้ละเว้น บาปกรรมน้อยใหญ่คือหากทำไป ก็เป็นเหมือนไฟเผาตัว สร้างกรรมดีนี่แหละนะบันดาลดล ถึงได้เกิดมาเป็นคนด้วยกุศลที่ก่อไว้ บ้างเรื่องอำนาจและวาสนา บ้างต้อยต่ำแต่เกิดมาถ้าเป็น ไฉน มหา บุรุษ พระพุทธองค์เห็นจริงจึงได้ชี้ลงตรงกรรมจำแนกไว้ บาปบุญเก่าที่เราเคยก่อตั้งกับกันมารอนั่นแหละเนาะใช่อื่นไกล เหตุฉะนั้น ท่านจึงเน้น ให้ละเว้น บาปกรรมน้อยใหญ่คือหากทำไป ก็เป็นเหมือนไฟเผาตัว